ไปละเนี่ยฮะ
ลูกมึง
พ่อครับบุญยังหวัดดีครับพ่อ
ไปก็
บุญยังครับพ่อ
บุญยัง
ครับ
อักนั่นนี่ไม่ไปนะ
บุญยืนสวัสดีครับพ่อ
บุญยืนที่บุญยังบุญยืนเราท้องบักกันล่ะลูกกูไหนล่ะ
ลูกน้องบึงนี่ละ
ลูกมึงที่เวิง
จ้า
อ้าวมึงไปได้กับผัวอะไร
โอ้ยจำนาบ่ได้
จำนาว่าได้ มึงไปได้อยู่ใส่ยังบ่จำนา
โอ้ยไปตักน้ำมันละก้มหัวไว้มันละมันเจือเอาเจือเอา
โอ้ยหามเอ้ยกับบ่ขอเบิ่งหน้าเขาง่วงไปเบิ่งจังซี่ก็ได้
ไอ้พวกไอ้ก่อนมันกระลุดคนประมาณ
ไป หาข้าวหาน้ำมากินแล้วไปหิวข้าวหิวน้ำ
พอบังคับ เขาบ่มีสิพ่อหนึ่งเงินบ่มีพ่อสลึงพาเสาหากแป่นเป่า ตั้งแต่ลูกน้อยเฮาเขาเย็นเหลือทองปันในห้องทองขาบง่ายนั่นล่ะจะไปเล่นโบกเล่นไพ่เจ้าใดเนี่ยบ่เอาไม่คอยนี่ไปซื้อข้าวให้ลูกกินเนี่ยเป็นหยังไงสุดใจ
นี่จังซี่ล่ะ เห็นหน้าเห็นตาแล้วขอแต่เงินแต่คำ จะเอาหูจักก็ว่าข่อยบ่มีรายได้ ข่อยจะเอามาได้ใส่
เจ้าก็กินแต่เหล่ามันสิมีมากได้จังได
อยากได้หลายบ่เงิน
อยากได้จังไดลูกก็บ่มีสิกินแล้วเขาน่ะนะ
เจ้าเสี่ยวจัก
ไม่คอยไปซื้อข้าวให้ลูกกินนะ
อยากได้หลายแม่นบ่ ฮะอยากได้หลายเสี่ยวจักบาท เห็นหน้าขอแต่เงินแต่คำนี่แหม่ เอ๊ กูเลี้ยงสูมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ต่อไปเลี้ยงกูสูมันจะเป็นหยังบ่ ไปเส้นเรากินด้วยกูยังกูเนี่ย
สิไปเส้นใส่ละครับพ่อแต่เงินสีเสือเข่ากับบ่มีพ่อบ้านนะครับ
ไปเลยไปลานแรกก็ได้บอกว่าเอามาให้บักสุดใจมันหูจักเบิดเลย
นั่นล่ะเพื่อนแห่งสิพ่อให้อะ
ไม่บักฮานี่เนี่ย เบ้ายังมาเถียงคมบ่ตกปากเถอะมึงอ่ะ เอ๊
พอบังคับ เจ้าเป็นอย่างค่อยตั้งค่อยเตะตีให้ปีปน ขั้นเจ้าบ่อายคนก็เหลือตนลูกบางปางให้ยใส่ท่านเมียโถ ไปหยิบไปยืมใส่กับบ่ได้ส่งมือนี้ ป้าก่อยไปหาขอต้านบานเพิ่นว่าท่านรู้จักเขาได้เป็นหยัง
เป็นบ้าบ่ คอยก็ยังอายคนตัวไม่ได้ก็หู้คอยเบิดบ้านเมืองคอยดังก็ดอกคอยก็ยังอายคนตัว
มันแม่ขอมาพ่อคือว่ายังอายคนละครับ
โอ้ยสมหนา
ไหนวะ โอ้ยหน่อย บักไหนวะหันบักไหนอยู่กูวะหัน บักไหน อย่านะอย่ามาวุ่นวายเรื่องของครอบครัวกูนะสู
ขึ้นสูงกัน
ท่านเจ้าอยากอายคนเนี่ยก็สิไปหาขอ ผู้เดียวดอก
แม่ครับ
ถูกต้องแล้วมันต้องจังสั้นไปเป้าไปเป้ามา
แม่ครับแม่บุญยังไปน้ำแน่ครับแม่
ลูกหลา แม่สิไปหาขอเขาไม่ให้กินได้ลูก อยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาอย่าพากันไปเล่นน้ำเล่นท่า
ไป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 อย่าไปเกาะแข้งเกาะขามันไว้โอ้ยพวกนี้มันกล้าปนรัดขามันดอก ไปไอ้เวิร์ก
จ้า
มึงพาน้องฟ้าไปฟ้ามานะอย่าไปหานอนวันนอนคืนนอนวันสั้นขาอยู่เข้าใจบ่ป้ามา
จ้า จ้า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 
บ่ต้องไปไกลเข้าใจ
ค่ะ เข้าใจ
เอาพาไปขอเขานะแม่มึง
เดี๋ยวอย่าพาไปสองคนเนี่ย
ไม่ยังอีก
เอาละบักบุญเยิน บักบุญยัง
ครับพ่อ
แล้วก็บักบุญบ่ยัง
เออท่าได้ไหมสี่เปอร์เซ็นต์คูณ
เดี๋ยวมื้อนี้สูพากันไปหาสาปูสาป่า
โอ้ยแก้
มาไว้กูกินแก้มเหล่ามื้อแรงนะ ถ้ามื้อแรงกูกลับมาบ่มีปูมีป่าเหล่าระวังสู้ตาย
กูมันเสียวบักอามเลย มึงที่กินแต่ปลาสิถ้ากูได้กบบ้ามึงสิบ่กินสิบักนี่
กินอยู่กันเป็นกบสุวรรณนะ
เออ ก็สิหอดมือมึงซะแล้ว
อดพี่บุกนี่แหละว่าเตี้ย
เดี๋ยวหัว
ไปเป้าไปแล้วมานะ
เออมึงถ่ายที่นี่ไปละ
อาจารย์ดนตรีก็ดนตรีให้ฟ้อนจักบาทได้นะ
ไปแจ้งของหา